สวัสดีค่ะ เม Schoolshop ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเป็นสมุดสีสี มีสองแบบ แบบที่หนึ่งแบบหนา แปดสิบ แผ่นรวมปก จะเป็นสันกาวค่ะ ก็จะแบบนี้ ส่วนแบบที่สอง แบบบาง สี่สิบ แผ่นรวมปก เป็นสันเย็บลวดค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้ก็ไม่หลุดไม่ขาดเหมือนกันค่ะ ไม่หลุดง่าย ก็แน่น หากลูกค้าสนใจสามารถเลือกเฉดสีตามที่ลูกค้าต้องการได้ค่ะ ลูกค้าสามารถออกแบบเองก็ได้ หรือให้เราออกแบบให้ก็ได้ค่ะ หากลูกค้าสนใจติดตามเราได้ทาง Schoolshop ค่ะ สวัสดีค่ะ